สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับช่องที่สุ่ม skin ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาทุกคนวันนี้ก็ วนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับกิจกรรมได้เวลาอัปเกรด food monkey Wukong นะครับผมให้เป็นซีรีส์ Evo Link EP ที่ 2 นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสุดที่ EP ไหนคาดว่าไม่เกิน 3 หรือ 4 นะครับผม ไปเหมือนตอนที่แล้วนะครับเราจะ evo จนถึงเลเวล4แล้วนะครับผมเกือบจะถึงเลเวล5แล้วนะคือ อันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางของการ evo ให้ถึงครั้งที่แล้วนะครับ คือเลเวล4นะด้วยราคาแบบ จัดเต็มแบบราคาเต็มนะครับต้องใช้คูปองทั้งหมดคือ 6,420 คูปองนะครับสำหรับการที่จะแบบ evo อันที่4ครบนะราคาอันนี้ราคาเต็มนะครับแต่สำหรับราคาลดก็แล้วแต่ใครจะรอ50 30 40อันนี้แล้วแต่คุณนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูราคาหินอะไรต่างๆนานานะครับมันก็จะมีหิน ตัวขั้นสูงตัวขั้นธรรมดานะครับวันนี้ผมจะเหมาหินขั้นสูงทั้งหมดนะครับผมก่อนอื่นก่อนไปรับชมครับขอบคุณ ID ของพ่อบ้านบิ๊กของเรานะครับผมที่ได้เสื้อนาคอส Dimension Breaker จากทางเพจเราผมจัดส่งให้ทุกตัวนะครับผมมีผู้โชคดีทั้งหมด14คนนะครับ ติดต่อไปแล้ว13คนอีก1คนเขาขอสละสิทธิ์นะก็ ทำใจนะครับผมอ่ะก็ไม่เป็นไรผมเก็บไว้ใส่เองอีกตัวหนึ่งสบายนะครับผม มาเดี๋ยววันนี้ผมจะกวาดตัวแพ็ค หินขั้นสูงนะครับ หินขั้นสูงเนี่ยก็เดี๋ยวผมขอบวกแป๊บหนึ่ง ทั้งหมดนะครับหินขั้นสูงแบบทุกอันนะอยู่ที่ประมาณ 1,700 คูปองนะครับถ้าตรงกับแพ็คร้านกอฟอก็ 1,260 บาทนะครับ ได้ 1,450 บาทจะได้ 1,860 คูปองแพ็คนี้นะสำหรับการเหมาหินขั้นสูงแบบ อันนี้คือซีรีส์2ซีรีส์แรกอ่ะคุณก็ไปดูว่าคุณต้องซื้อแพ็คไหนนะครับผมอ่ะผมขอซื้อเลย นะครับผมว่าใช้หมดแน่นอนชัวร์เรามีทั้งหมดอยู่176นะครับเข้าใจว่าของเก่าเขาคง มีอยู่บ้างนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ว่า ไอ้ 1,700 เนี่ยมันได้หินขั้นสูงกี่ก้อนนะเราไปเลื่อนขั้นกันเลยนะครับผม ไอ้ขั้นเนี้ยขอ อัพไปก่อนเลยนะจะได้รู้ว่าเลเวล5เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้คือผมมีพื้นฐานอยู่80นะแล้วก็มีหินขั้นสูงอีก176นะเข้าใจว่ายังไม่หมดวงนะครับมันจะมีหนักหนาสาหัสนะไปเราลองไปเลยครับผม นี่เสร็จสิ้นเลเวล4นะตอนนี้เหมือน Wukong เราเนี่ยโมเดลจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับผม โอเค เรามาดูเอฟเฟกต์ทั้งหมดที่อยู่ในเลเวล5แล้วจำนวนหินที่จะใช้เลเวล5คราวนี้เราจะได้รู้แล้วว่าหมดวงเนี่ย มันกี่คูปองวะแบบสะสมนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา คราวนี้เรามาดูครับแต่ละช่องนะว่ามันจะสักเท่าไหร่นะครับ ขอเริ่มตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือ ตัวเหมือนเสื้อกล้ามดำสีเขียวนะครับ ชิ้นส่วนพิเศษนะ อันนี้ใช้20นะ ราคาเต็มคือแบบ400คูปองนะ แค่ไอ้สี่อันเนี้ยนะครับผม ต่อไปครับเป็นเสียง ซึ่ง ก็แทบไม่ค่อยได้ยินนะครับผม อ่ะ ต่อไปเป็นอะไรอีก ชิ้นส่วนพิเศษ มันพิเศษยังไงก็ยังไม่รู้เลยนะ พูดตรงๆเลยครับผม เสื้อนะ มันมีความต่างกางเกงอ่ะ อันนี้กางเกงขาว อันนั้นกางเกงดำ เล่นกูซะ20นะครับผม อ่ะ อันนี้ รู้กันแค่ตอนแบบ คนมาส่องโปรไฟล์กับตอนโหลดเข้าหน้าเกมนะ อันนี้ใช้60นะ ตึงมาก อันนี้ 1,200 คูปองราคาเต็มนะครับผม อันนี้กางเกงเหลือง เสื้อขาวกางเกงเหลือง อันนั้นเสื้อดำกางเกงดำ เสื้อดำกางเกงขาว วุดวุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บไปมาวุบวับไปมา ทุกอัน อันละ20อันละ400คูปองนะครับผม นี่ อันนี้ ต้องมี อันนี้คือต้องมี ท่าวาร์ปแล้วก็ท่าแว้นมอเตอร์ไซค์ออกจากฐาน อันนี้ต้องอัพ อันนี้หน้ากาก20นะครับสิริรวมทั้งหมดนะ วงเนี้ย250หินขั้นสูง ไม่คุยกันเรื่องขั้นพื้นฐานแล้วนะ ขั้นสูงล้วนนะครับผม ราคาเต็มอยู่ที่ 5,000 คูปองนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดรวมของลิงนะ ราคาเต็มอยู่ที่ 11,420 คูปองนะครับ ใครที่จะเอาลิง EVO แบบขั้นเลเวล5เลเวลเต็ม บอกแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะ เราจะได้แค่ครึ่งเดียวนะครับผม ก็คือเรามี130นะ เรายังขาดอีก120คลิปหน้าจบนะครับผม ผมจะอันนี้ส่วนตัวเลยนะ สิ่งที่ควรเลือกอัพนะครับ อันนี้ก่อนเลย ถ้าเอาจะถามต้องมี อันอื่นเนี่ยผมมองว่า เฉยๆนะครับผม ถ้าเราอัพ เสียงเนี่ย ก็จะไม่มันก็จะ พูดไม่หยุดนะครับผม ตรงนี้เลย ผมคิดว่าอีกอันนึง ก็ถ้าเป็นผมอ่ะผมจะอัพอันนี้นะครับผม นี่อัพไปเลย คุณบิ๊กไม่ว่ากันอยู่แล้วเพราะคุณบิ๊กรวยนะครับผม
ว้าว
ส่วนชิ้นส่วนอ่ะอันนี้ให้คุณบิ๊กเลือกเองเลย ไม่ก้าวก่ายอยากได้สีไหนก็เอาสีนั้นไปนะครับ ตามนี้เลยอันนี้ลิง EVO Level 2เนี่ยเรารู้ค่าเสียหายทั้งหมดและ 11,420 นะครับ ใครที่แบบรอได้แบบ 50% นะ ก็ราคาหั่นครึ่งไปเลยครับแต่ต้องรอหลายต้องรอนานหน่อยนะหลายรอบเลยอ่ะ ไม่รีบก็จะอยู่ที่ 5,000 คูปอง อันนี้คือคนที่ได้ถูกที่สุดนะ แล้วก็กิจกรรม login อะไรก็ว่าไปอ่ะนะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนสำหรับผมนั้นก็คือเนี่ยผมก็ซื้อแบบเต็มอย่างเงี้ย วนไปเรื่อยๆ 3-4 รอบจนมันเต็มนะครับ หมดจริงๆ ทุกกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For นะ อย่าลืมนะครับ ร้านเติมเกม Gor Or For ร้านที่จริงใจไม่จริงโจ้เติมถูกเติมเซียน จดทะเบียนเป็นบริษัทนะครับ ตอนนี้มีเว็บไซต์ให้เติมไปแล้ว 24 ชั่วโมงช่ำๆกดไปช่ำๆติดปัญหาอะไร คูปองจะเข้าหลังจากที่คุณโอนเงิน 5 นาทีนะครับ ยกเว้นตอนเที่ยงคืนถึงตี 2จะมีความ delay ของ statement ธนาคารนิดนึง แต่ถ้าติดปัญหาคูปองไม่เข้า เอาใบสั่งซื้อบวกกับสลิปครับ ทักแชทแอดมินมาที่เพจได้เลย แก้ปัญหาได้ทุกเคสแน่นอนครับผมวันนี้หมดทุกกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย